เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน นางสาวรัตนามนัสพรหม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนวังน้ำเขียวพิทยาคม ปัจจุบันรับหน้าที่สอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วันนี้ดิฉันขอนำเสนอ แรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย เพื่อขอมีวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ ให้ท่านคณะกรรมการได้เห็นภาพการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการวิเคราะห์วิจารณ์วรรณคดี และแก้ไขปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน บริบทของโรงเรียน โรงเรียนวังน้ำเขียวพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ในการทำงานได้มีการรวมกลุ่ม PLC ซึ่งมีคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้มาแลกเปลี่ยนแนวคิด เกี่ยวกับรูปแบบ เทคนิควิธีการสอนต่างๆ ของสมาชิกทำให้มองเห็นถึงธรรมชาติของการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ประกอบกับกิจกรรมแบบ Active Learning จะสามารถช่วยให้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมให้นักเรียนสร้างองค์ความรู้ได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งข้อดีของ Active Learning คือ เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าสาระการเรียนรู้ จึงนำไปสู่การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย ที่ท่านคณะกรรมการจะได้รับชมในคลิปวิดีโอ การจัดการเรียนการสอนค่ะ โดยดิฉันได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ 5E แบบสืบเสาะหาความรู้ และสอดแทรกกิจกรรม Active Learning ร่วมกับการใช้แผนภาพความคิดในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องการวิเคราะห์และวิจารณ์วรรณคดี โดยใช้วรรณคดีเรื่องโคลนติดล้อ ตอนความนิยมเป็นเสมียน จุดเริ่มต้นของการทำงานในครั้งนี้เกิดจาก แนวคิดที่ต้องการแก้ไขปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนทำให้เกิดองค์ความรู้เรื่อง การวิเคราะห์และวิจารณ์วรรณคดี โดยใช้วรรณคดีเรื่องโคลนติดล้อ ตอนความนิยมเป็นเสมียน ร่วมกับแผนภาพความคิด เนื่องจากเดิมทีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวรรณคดี ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย สาระที่ 5 วรรณคดีและวรรณกรรมนั้น เป็นเรื่องที่น่าเบื่อ เป็นเรื่องที่ยากแก่การทำความเข้าใจ ส่งผลให้ผู้เรียนไม่กระตือรือร้นให้ความสนใจในการเรียนรู้ แต่ละเรื่องมีความแตกต่างกัน ซึ่งบางเรื่องเน้นให้ท่องจำเพียงอย่างเดียว ไม่ได้ส่งเสริมให้เกิดการคิดวิเคราะห์วิจารณ์ ในมุมมองที่แตกต่างอย่างสมเหตุสมผล ในส่วนของการดำเนินงาน การจัดการเรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์และวิจารณ์วรรณคดี โดยใช้วรรณคดีเรื่องโคลนติดล้อ ตอนความนิยมเป็นเสมียน ร่วมกับแผนภาพความคิด มีขั้นตอนการดำเนินการคือ อันดับแรก วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง กับหลักสูตรสถานศึกษา โดยทบทวนมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด จากนั้นออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สื่อ เครื่องมือวัดและประเมินผล ให้สอดคล้อง แล้วปรับปรุง แก้ไข ตามข้อเสนอแนะของสมาชิกกลุ่ม PLC จากนั้นจึงนำไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนที่ปรากฏอยู่ในคลิปการสอนเรื่อง การวิเคราะห์วิจารณ์วรรณคดี มาจากหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องโคลนติดล้อ ตอนความนิยมเป็นเสมียน โดยหัวข้อที่สอนในคลิปเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการศึกษาหลักการวิเคราะห์และวิจารณ์วรรณคดี เรามาดูขั้นตอนการเรียนรู้แบบกระบวนการเรียนรู้ 5E สืบเสาะหาความรู้ ขั้นที่ 1 การสร้างความสนใจ เป็นขั้นที่ครูผู้สอนจัดกิจกรรม กระตุ้นความสนใจให้ผู้เรียน โดยการสอบถามเกี่ยวกับวรรณคดีที่ได้เรียนในคาบที่ผ่านมา ครูมีของรางวัลเป็นการเสริมแรง ให้นักเรียนกล้าตอบ กล้าแสดงออก และเพื่อเป็นการทบทวนความรู้เดิม ขั้นที่ 2 การสำรวจและค้นหา ให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ร่วมกันศึกษาหาคำจำกัดความของคำว่า วิเคราะห์ วิจารณ์ โดยเขียนใส่กระดาษโพสต์อิทแล้วนำมาติดหน้ากระดาน จากนั้นนักเรียนร่วมกันศึกษาใบความรู้เรื่อง หลักการวิเคราะห์และวิจารณ์วรรณคดี เพื่อนำหลักการวิธีการไปใช้วิเคราะห์และวิจารณ์วรรณคดีเรื่อง โคลนติดล้อ ตอนความนิยมเป็นเสมียน ขั้นนี้จะเห็นได้ว่ากระบวนการกลุ่มจะเกิดขึ้น นักเรียนจะมีความกระตือรือร้น และทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย โดยครูผู้สอนจะทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกให้คำแนะนำแก่นักเรียน ขั้นที่ 3 การอธิบายและลงข้อสรุป นักเรียนและครูร่วมกันอภิปรายและสรุปองค์ความรู้ เรื่องหลักการวิเคราะห์และวิจารณ์วรรณคดี ครูใช้คำถามกระตุ้นความคิด ให้นักเรียนตอบคำถามตามความเข้าใจของนักเรียน ขั้นที่ 4 การขยายความรู้ นักเรียนที่เป็นตัวแทนกลุ่มออกมาอธิบายหน้าชั้น ตามหัวข้อที่ได้ทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ นักเรียนทุกคนฟังการอธิบายของเพื่อน เพื่อคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับสิ่งที่เพื่อนได้อธิบาย และพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่ครูผู้สอนอธิบายเพิ่มเติม ขั้นที่ 5 การประเมินผล ครูผู้สอนสรุปองค์ความรู้ เรื่องการวิเคราะห์และวิจารณ์วรรณคดี เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ จากนั้นทำการทดสอบหลังเรียน เรื่องการวิเคราะห์และวิจารณ์วรรณคดี ผ่าน Google Form และมอบหมายให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงาน การเขียนข่าวเชิงวิเคราะห์และวิจารณ์วรรณคดี หลังจบบทเรียน ซึ่งทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้แบบนำตนเองได้อย่างเหมาะสม การเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน นับเป็นการเรียนการสอนที่ให้ความสำคัญกับผู้เรียน หากผู้เรียนได้รับรู้บทบาทของตัวเอง การเรียนการสอนก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีครูทำหน้าที่สนับสนุนจัดการเรียนรู้ที่ฝึกฝนให้ผู้เรียนรู้จักค้นคว้าหาความรู้ โดยใช้กระบวนการทางความคิด หาเหตุผล เพื่อทำให้ค้นพบความรู้ด้วยตนเอง จึงนับได้ว่าการเรียนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอนนั้น เป็นการเรียนที่เน้นองค์ความรู้ ทักษะ ความเชี่ยวชาญ และสมรรถนะที่เกิดกับตัวผู้เรียน ซึ่งทำให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบันได้ และประเด็นสุดท้าย ผลลัพธ์ที่ได้ หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียน การแก้ไขปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่อง การวิเคราะห์และวิจารณ์วรรณคดี โดยใช้วรรณคดีเรื่องโคลนติดล้อตอน ความนิยมเป็นเสมียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ร่วมกับกิจกรรมการเรียนรู้แบบ 5E พบว่าเมื่อจัดกิจกรรมเรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้ว สิ่งแรกที่สังเกตได้คือ นักเรียนมีความกระตือรือร้น ให้ความสนใจในการเรียนรู้ สามารถนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการทำกิจกรรม กล้าแสดงออกแลกเปลี่ยนความคิด ได้อย่างอิสระบนพื้นฐานของความสมเหตุสมผล สามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม และที่สำคัญ นักเรียนมีเจคติที่ดีต่อการเรียนวรรณคดีมากขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า แรงบันดาลใจของดิฉันจะช่วยจุดประกายความคิด ให้นักเรียนเกิดความชื่นชอบในการเรียนวรรณคดี รายวิชาภาษาไทย และนำไปสู่การพัฒนา ที่สัมฤทธิ์ผล ขอบคุณค่ะ